โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มในการถ่ายนะครับขอแนะนำอุปกรณ์เพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมก็ อยากจะให้เพื่อนๆนะครับเตรียมกระดาษเป็นกระดาษฉากนะหรือว่าเป็นกระดาษปอนแข็งๆนั่นแหละประมาณนี้นะครับผมหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะอันนี้ผมก็ซื้อรู้สึกจะ BTS นะครับ B2S ไม่ใช่ BTS B2S นะครับผมก็มีอยู่ค่อนข้างให้เลือกเยอะแยะมากมายเนาะก็เลือกมาสัก2อันนะครับผมฉากแบบเนี้ยแข็งๆแบบเนี้ยเลือกมาสัก2อันนะครับจากนั้นนะครับผมแล้วก็ให้เราไปเลือกซื้อตัวนี้ที่คั่นหนังสือนะครับที่คั่นหนังสือ ไอ้ตัวที่คั่นหนังสือเนี่ยเราจะเอาไว้สำหรับทำฉาก ให้กับตัวสินค้าที่เราจะถ่ายนั่นเองนะครับผมที่คั่นหนังสืออันนี้นะหรือว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้แบบที่ผมแนะนำไปคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับที่มันจะเป็นตัว เก้าอี้ก็สามารถใช้ได้นะแต่ถ้าใครรู้สึกอยากจะซื้อแบบนี้มาให้มันดูจริงจังเลยก็ซื้อที่คั่นหนังสือมาก็ได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมตัวคลิปหนีบกระดาษนะครับตัวคลิปหนีบนะครับผมโอเคทีนี้พอเราซื้อมาแล้วเนี่ยก็ให้เราเอามาประกอบร่างกันเลยนะครับผมสำหรับขั้นตอนการประกอบนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับผมให้เราเอาตัว ที่คั่นหนังสือมาวางเนาะเป็นตัว L แบบนี้นะครับผมจากนั้นก็ แป๊บนึงนะผมขอเก็บตัวนี้ก่อน จากนั้นก็ให้เราเอาตัวฉากตัวเนี้ยนะครับตัวฉากนี้มาวางแบบนี้ก่อนนะครับมาวางแบบนี้ก่อน ให้มันติดไปที่ตัวที่คั่นหนังสือเลยนะครับผมที่คั่นหนังสือตัวนี้เลยนะ จากนั้นแล้วก็เอาฉากอีกฉากหนึ่งนะครับแค่นี้เองง่ายๆเอามาวางแบบนี้ นะครับผมเอามาวางแบบนี้แต่ประเด็นคือด้านหลังเนี่ย ด้านหลังของฉากเนี่ยให้เรานะครับเอา ที่หนีบกระดาษมาหนีบนั่นเองนะครับผมด้านหลังของฉากเนาะก็ให้เราเอาที่หนีบกระดาษนะครับที่หนีบกระดาษแบบนี้นะครับผม ที่หนีบกระดาษมาหนีบนั่นเองเนาะ เปียง ง่ายๆครับ ปึ๊บแบบนี้เอง โอเคก็แค่นี้เองเนาะเราก็จะได้ฉากเป็นตัว L แบบนี้เอาไว้ให้เราแบบเอาสินค้าหรือเอาขนมปังของเราเนี่ยมาวางตรงนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ขั้นตอนการถ่ายตัวขนมปังกันเลยนะครับ สำหรับ background นะครับผมจะใช้ background ที่เป็นกระดาษสีขาวนะครับจากนั้นผมก็จะใช้ตัวกระดาษไขนะครับผมกระดาษไขนะเอามาขยำขยำนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้มันเกิด texture บนกระดาษไขนั่นเองนะครับผม จากนั้นพอขยำเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะใช้เป็น ชามหรือว่าจานก็ได้นะสีดำนะครับผมสีดำด้านๆหน่อยนะแล้วก็ใช้กระดาษไขเนี่ยเอามาวางไว้บนจานหรือว่าชามนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นก็ให้เราเอาบราวนี่ของเราเนี่ยเอามาวางไว้ด้านบนของกระดาษไขได้เลยนะครับจะ3ชิ้น4ชิ้นอะไรก็แล้วแต่สะดวกได้เลยนะครับผม ต่อไปเราจะเพิ่มความน่าสนใจให้กับตัวขนมของเราอีกนิดนึงนะครับผมนั่นก็คือผงโกโก้นั่นเองนะครับผมสมมุติถ้าเราเอาผงโกโก้เอามาโรยเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องซื้อแบบแพงก็ได้นะครับผมกลัวจะเสียดายนะครับอาจจะหายี่ห้อที่มันไม่ต้องมีราคาสูงมากเอามาโรยก็ได้นั่นเองนะครับผมก็จะเพิ่มความน่าสนใจให้กับตัวขนมปังหรือว่าบราวนี่ของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับผมแนะนำให้เราเอาแก้วกาแฟเนี่ยเอามาใส่ไว้ด้วยก็ดีนะครับผมเพราะว่ามันจะได้เป็น prop ที่มันคู่กันไปเนาะกินกาแฟยามเช้ากับบราวนี่ทำให้คนเนี่ยนึกภาพออกนั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครมีแก้วกาแฟสวยๆหรือว่าสีเดียวกับตัวจานของเราเนี่ยก็เอามาใส่คู่กันก็ดีนะครับผมสำหรับแก้วกับจานอันเนี้ยผมซื้อที่อีเกียนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมซื้อที่อีเกียนะครับ สำหรับวิธีการถ่ายของรูปนี้นะครับผมก็จะใช้ iPhone ถ่ายเนาะแล้วก็ปรับเป็นโหมดคูณ2นะครับหรือว่าซูมคูณ2ไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็มุมที่ผมใช้ถ่ายเนี่ยผมก็จะถ่ายประมาณ45องศานั่นเองนะครับผม คือเอียงๆ45องศานะจะไม่ใช่อยู่ด้านบน top view นะครับเอียงๆ45องศานั่นเองนะครับผมแล้วก็ส่วนแสงเนี่ยแสงจะเข้าจากทางด้านข้างนะครับผมแสงจะเข้าจากทางด้านข้างนะ เราลองถ่ายเล่นกันดูนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะถ่ายได้อีกแบบหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือมุม top view นั่นเองนะครับหรือว่ามุมจากด้านบนนั่นเองเนาะสำหรับวิธีการถ่ายเนี่ยก็จริงๆแล้วแต่เราลองปรับตัวบราวนี่เนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาดูตามใจชอบได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าใครคิดอะไรไม่ออกก็ทำตามผมก็ได้นะครับอันนี้ผมก็จะเอามาเรียงซ้อนกัน3อันเนาะหรือเราสามารถที่จะเอาบราวนี่เนี่ยมาเรียงทับๆกันบ้างก็ได้นะครับจะทับหรือว่าจะไม่ทับกันก็ลองดูแล้วกันนะครับผมดูว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนกันบ้างนั่นเองนะครับผม สำหรับวิธีการถ่ายเนี่ยก็ใช้โหมดคูณ2เหมือนเดิมนะครับผมหรือว่าเป็นโหมดที่ใช้กล้อง tele นั่นเองเนาะใน iPhone นะครับผมก็ พอใช้โหมดคูณ2แล้วเนี่ยเราก็ใช้เป็นมุม Top View หรือว่ามุมที่ถ่ายจากด้านบนนั่นเองนะครับผมเวลาที่เราถ่ายเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องให้เห็นบราวนี่หรือว่าให้เห็นตัวกาแฟครบ ทั้งหมดนะครับผมอาจจะกาแฟอาจจะแหว่งมั่งบราวนี่อาจจะแหว่งมั่งไม่มีปัญหานะครับผมเราลองถ่ายดูเนาะไม่จำเป็นต้องให้เห็นครบทุกอย่าง ทุกสัดส่วนนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันนะครับผมยังไงเดี๋ยวไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ